น่าจะอย่างนี้ โอเคมา มาไบตัวกระโปกเกมเนี้ยขอให้ไบตึงๆได้ไหม เนี่ยไบตัวกระโปกเนี่ย
มาดูกันว่ามันจะปิดตำนานดาวอาถรรพ์ได้หรือเปล่า
จริง มา
แม่งถ้าหลุดออกไปจากหนึ่งดาวสองดาวไม่ได้เนี่ยแม่งไม่ขึ้นเลยนะเว้ยซีซั่นที่แล้วก็เป็น
จริง เดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้อีกอะ
แต่ถ้าสมมติถ้าหลุดออกไปจากสองดาวแล้วอ่ะอันเนี้ยโปรแล้ว
ใช่ก็คือ
ไปสามสี่ดาวได้แล้ว
ใช่ก็คือไม่ตกเลย แต่มันไม่หลุดหนึ่งจริงๆนะไม่หลุดสองจริงๆนะไม่หลุดหนึ่งจริงนะ
ตัวเลิก เดี๋ยวหน้าเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายอะไรครับเนี่ย โอ้ยกูจะรู้อ่ะ สกัดมึงเป็นอะไร ทำไมทำอย่างนั้นนะลูก เมื่อกี้นี้ต้องใจเย็นแล้วอย่าจะแพ้รอก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆไป
เอาซานิสมาลงซะยังจะดีกว่า
โอ้เอายังระปากกูระเบิดละ อันนี้มันโยนเองนะ แต่ถ้าเมื่อกี้แวนมาน่าจะไม่ใช่ภาพเมื่อกี้นี้
เออ
แวนน่าจะซอยแตกหมด
มาน่าจะเจ็บจกอยู่
ไอ้นี่นะอ้อยมา อ่ะอย่างน้อยสกัดมันก็ถึกอ่ะมันก็ได้เล่นอ่ะ นี่มันได้ด้วยเหรอ กูถ้าไอ้นี่คิกซี่มาน่าจะได้แต่ว่าคิกซี่เจ็บ ขอฟาร์มก่อนนะ เฮียฟอยไปเอานี่ให้ดีจังวะ อ้าวเฮียสองบัฟเลย ต้องงานเข้าละจังหวะนี้ ไอ้คิกซี่กำลังขึ้นติดลิเลียอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะเอาอ่ะ
เอ้ยแต่ถ้าไอ อ่านั่นถ้าไอโจมันยังอยู่ในบ้านอยู่เต้ยต้องใช้ไอดีไอ้นี่เล่นละ
อ๋อดีลอง
ต้องใช้ไอดีลองอ่ะ
เออว่ะได้ มาเทพโจเราฝีมือ
วันนี้รีบนอนไหมเนี่ย
อะอะไรนะ
รีบนอนไหมวันนี้
โหนี่ต้องรีบนอนอยู่แต่ว่าอาจจะพอได้อยู่ พรุ่งนี้ต้องไปส่งไอ้เตย
เออสักสอง
แป๊บนึงนะถอยก่อน พาพี่ต้นขึ้นคอนนี่แหละ น่าจะได้
ฮะ
แต่ตอนนี้สกัดไอ้นี่นะพาพี่ต้นขึ้นคอนเนี่ย สกัด
กลับอีกแล้ว
เนี่ยมาด้วยกัน3คนเนี่ย เตือนเพื่อนด้วยนะ ฝั่งเรา
อืมทำไมอะมันไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยเลยเหรอ
เออ
มีสามีซานิสแล้ว
ฮะ แต่ตอนนี้ยืนแข็งอยู่ ระเบิดซานี้ต้องเข้าพร้อมสกัดอ่ะ อาจจะมีอะไรอยู่ ที่เอาพลังแฝงผิดมา ได้ปะ โอ้ยกูสกัดกู4โอ้โห0 4 1เออช่างแม่งมันเป็นลม
แต่ช็อตที่ไม่น่าตายไม่น่าตายก็ไม่น่าตาย
เสียดายมากเดี๋ยวรอซานิสก่อนอาจจะขึ้นมาเล่นกับเรา3ตัวข้างบน โอ้โหแวนดูดิดูแวนดิยกได้ปะ
มันเข้าหลังมันเข้าหลัง
โอ้ยถอยก่อน แวนขอโทษแวนขอโทษขอโทษ ไอ้เหี้ยแรงจัด สกัดกดวีกยังไงลุยลุยต่อยต่อยต่อยโอ้
อืมมายังดีเว้ย
โอ้ยกลัวอะไรกันวะเนี่ย อ้าวล่างล่วงเฉยเลยอุตส่าห์บอกยืนแข็ง สกัดสติลูกสกัด แต่เกมนี้ถ้าไบร์ทเกิดเล่นได้นะไม่ได้แย่เลย รู้จักคอมแล้วไบร์ทน่าจะเล่นได้อยู่ ถ้าเปลี่ยนสกัดเป็นตัวซีซีอ่ะ
รอไปก่อนรอไปก่อน
สวยเอ้ยได้ว่ะ ได้แวนได้แวน
อีซี่เรามันแรง
โอ้กูยิงไข่ไม่เข้าเลย
เฮ้ย
เอื้อ
โอ้โห
เรียบร้อย
ไปแล้ว ไม่อยู่ให้ก็ได้
หมิงเชียนอี้หมิงเชียนอี้เล่นแล้วแหละ รอซานิดเลย แต่ซานิดก็ยังไม่มาสักที โอ้แล้วฟอร์เรนแข่งปัก โอ้โห
อือหือ
สายใยแห่งความสัมพันธ์
แล้วทำไมเลือดไม่ลดเลยอ่ะ
หนา หนาปักเลย
โอ้โหดูฮิวอีก
โอ้ยกูเลยจะเชื่อเว้ย
สวยแล้วเอาแล้วเอาแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
อีกซี่อีกซี่ยกหน่อย
ดูคิวดูเรื่องกิฟซี่ดิ
โห เออ ขอฟาร์มหมดได้ไหมเนี่ย เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะโลมเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันมีซีซีอ่ะซีซีวงกว้างอ่ะ โอ้โหสกัดแบบเหยื่ออารมณ์จัดเกมนี้ จะไม่ทนละอย่าเจอกัน
ของเราไบค์กูนะเมื่อกี้ไบค์กูเริ่มส่งสัญญาณแล้ว
อืม อีกสองชิ้นอีกสองชิ้นเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเอาตังค์ไปตบหน้าก่อน เจียมึงบัฟเหอะกูขอร้องเลย แต่ตัวนี้ไม่ไหลนะตัวนี้ไม่ไหลนะ ต้องยืนกับคิกซี่แล้ววะเอาแล้วซานิดเอาแล้ววุ้ยเกือบล่วงไปบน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  บนโดนบนโดน ไอ้เหี้ยเกือบตาย เล่นไหมเล่นไหม เล่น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  อุ้ยจะตายกันหมดแล้วเอ้ยโอ้โห เฮ้ยเลนล่างเกิดอะไรขึ้น เอ้ยไปเอ้ยของอีกสองชิ้น
เหลืออีกหน่อยนึง เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
อืม เออ อุ้ย โหนึกถึงมีหน้านึกถึงเทนอะอะไรก็ได้อะที่มันขัดศัตรูอะถ้าเมื่อกี้หมดนะ
แต่ไม่ทันเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้ย
ถึงนะถึงนะ เล่นไบค์อะจำพร้อมใจเล่นพร้อมใจตาย ถึงตัวมันจะสุดเฮียแต่ใช้ตังค์เยอะไปหน่อยตัวนี้ เฮียแต่ไกลดีกว่าซีรีส์เทียเว้ยเออ
เออ มีตรงข้ามอะไรเปล่าอ้อย
โอเคไปต้นตังระดับสองหมิงถ้าเส้นมึงขาดนะบอกเลยตาย ไอ้ซานิดพอเหอะเพื่อน เรียบร้อย รอดหรือเปล่าไปรับด่วนๆโอ้โหกู ห่างๆนะตัวนี้ห่างๆนะตัวนี้อันตรายนะตัวนี้อันตรายนะหุ้ย
โอ้โห แล้วโดนอีกโอ้โดนลิเลน่าอีกนี่จะถอยไปไหนไม่ได้เลย
โหอันตรายจ้ะฟอร์เรนไม่เล่นนะฟอร์เรนไม่ไหลนะ ไหลได้สี่ตัวนะ ซานิเอาปะเข้าปะวิ่งวิ่งเลยวิ่งเข้าเลย
ไหล
โอ้ซานิถ้ามึงใจกล้าหน่อยนะกูเอาแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วไบร์ทอย่างทวยเทพ ต้นได้เปล่าได้เปล่า เคลียร์คลิปก่อนนะ ให้สกัดไปเล่นก่อน
โอ้โหครึ่งหลอด
เอาละซานิเล่นเยอะด้วยซานิเล่นเยอะด้วยจังหวะนี้ยังไง โอ้โหโดนตันโอ้
เอาเลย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 
ไหลฟอร์เรนไม่ได้อ่ะ
มัวแต่ไปดูมัวแต่ไปฆ่าตอนเดินบน
ถ้าซานิสแม่งตามมาดีก็เลยต้องตามไป อ้าว <laughs> อีกเดียวไม่ตาย
เกิดไปได้ยังไงวะ
โอ้โห
ไม่น่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้นะทำไมพิกซี่ถึงไม่ตาย
ไม่รู้ โอ้ย ตายแล้ว มา เข้าปะ เฮ้ยเฮ้ยเราก็เถื่อนเกินเฮ้ย
เฮ้ยระวังอ้อยมันโหดนะเนี่ย
ฝากดูบ้านด้วยนะฝากดูบ้านนะต้นฝากดูบ้านด้วย
ได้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 
เดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวขอก่อน โอ้ยกู โอ้ยไอ้ฟอร์เรนมึงก็
ไม่ถ่ายมาก่อน
ได้ถอยก่อน
ถ่ายมาก่อนไหมยังไม่ต้องบวก
ถอยก่อนถอยก่อน
หรือว่าจะส่งมันไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่จะเอาป้อมกลางให้
ได้แต่ตอนนี้หนีละหนีมาละหนีมาละ เอาป้อมก่อนยังไม่ได้ไอ้นี่เลย object ด้วยพอป้อมเสร็จเอา object กันนะ ครับต้นมา เฮ้ยเอาได้ไหมนะ เฮ้ยสกัดมาหน่อยสกัด อย่าเพิ่งสกัดอย่าเพิ่งบวกนะ เอ้าทำไมกูยังไม่ได้เจาะเกาะอีก โอ้ย
ต้องเท้าสองข้างนะตั้งมาเลย
ออกอะไรไม่ใช่
กัดรอเพื่อนก่อนนะครับ
ซื้อผิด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  ใจเย็นใจเย็นสกัดถือกลางศึกเราไปเล่นได้เลยนะ เอาแวนก่อน อ๋อซานิสทำอะไรอ่ะ ต้นเราต้องเล่นแล้วว่ะ จะมายื้อเกมไม่ได้แล้วว่ะ
ต้องหาเวลาเล่นนะ
เออ เดินคู่กับดาร์กเลยก็ได้
ครับจบก็คือจบแพ้ก็คือแพ้
เออเอาดิ เอาดิ ฟอร์เรนโดนหรือเปล่าฟอร์เรน
มาอ้อนผมนะ
เอาดิเอาดิ เอาดิกระทำไม่สุดแล้วเอาดิโอ้ยใจเย็นรอคลิปก่อนนะทีม <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> มันเหลืออ้อยกับหมิงนะไม่น่ามีอะไรนะสองตัวนี้ถ้าเราเซตกันดีๆอ่ะ เรียบร้อยหัวทีมโอ้หมิงหมิงไม่มีอะไรนะจบสวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาโหมันเชื่อมกู
เอ้า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยเหี้ยทำไมไม่ไปเชื่อคนอื่นวะที่ส่งทิปซี่ก็มีโอ้ย
อ๋อโดนเชื่อม โอ้ไม่โอ้ไม่
โดนเชื่อมมาอีก
พร้อมเล่นนะไฟต่อไปพร้อมเล่นนะ โอ้ดาร์กใหญ่ขึ้นคุณต้นต้องเอาละ หาเงินออกอุ้ยเอาได้เอาได้ตีเลยตีเลยตีเลยได้วะไม่ได้ วิตอนนี้ทำลายเพื่อน
ไม่เกี่ยวกันแล้ว
ใจเย็นใจเย็นสกัดทำลายน้อง เฮ้ยทำอะไรกันวะน่าไม่รอกันเลยเหรอ โอ้ ไม่เอาแล้วรอสักแป๊บหนึ่งหมดนะเนี่ย ถอยก่อนนะถอยก่อนนะ โอ้ย ต้นไปล่างเลยก็ได้เอาคลิปอะ เอาตังค์ไหมเอาตังค์ออกซื้อแกเกิดอะ โอ้ยซานิดรีบเล่นเกินเสียดายว่ะ แต่ก่อนแต่เกิดยัง
ยังอีก1,400
มันแอบตีกันอยู่ครับจังหวะนี้ยังไง อะไรอ่ะ หอยก็น้อง โอ้ยทำไมทำอย่างนั้น ไอ้เหี้ย สกัดมึงพาคิกซี่ตายเหี้ย มึงโทษสกัดเลย ต้องรอคิกซี่ก่อนถอยก่อนถอยก่อนตอนนี้ใจเย็นตอนนี้ใจเย็น โอ้โหทุบลงเต็มๆครับเมื่อกี้นี้ โอ้ยกู เลือดจะเชื่อ นี่มันจะได้ดาร์กกันนะเนี่ย มาเอาหน้าไปเช็คเลยเพื่อนเอาหน้าไปเช็คแล้วตัวออกมา
ไปดูปะไปดูปะ เรียบร้อยสวยจุดพลิกผันนะครับ
หึ หึ หึ
อ้าวไบร์ทมัน ไบร์ทคนนี้มัน
กูบอกแล้วว่าอย่ามาเชื่อใจ
สุดเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เชื่อใจ อย่ามาสิกับเทพบายนะมีของตัวนี้
โอ้ยแล้วคิว เกินไป
โอ้พูดไม่รู้แล้วตอนนี้โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหแล้ว มุมเมื่อกี้นะอย่างสวยอ่ะ
คุณต้นทวยเทพอะ
แล้วมันอยู่ เป็นดงให้เลยอ่ะ
จริง อ่ะของเขาครบอะก็ประมาณเนี้ย อ่ะ อ่ะ
ของครบเรารู้เรื่อง
โอ้โหแต่กว่าจะครบ อ่ะ อ่ะอ่ะคิดดูนะอ่ะเกมเนี้ยคิดดูอ่ะ ถ้าผมไม่เข้าแล้วใครจะเข้าแค่นั้นเนี่ย
เอา
อ่ะ
เต้ยมันเล่นตัวอะไรแล้วมันก๊อตไปหมดเลยวะ
ยังเอ้ยมันนี้มันได้ไงคอมมันได้ไง